กศน.อำเภอเกาะลันตา สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลทุกแห่งในพื้นที่อำเภอเกาะลันตา จัดปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเรียนที่หนึ่ง กศน.ตำบล จัดการเรียนการสอนในรูปแบบพบกลุ่ม ออนไซต์ และจัดกิจกรรมทดสอบทักษะการอ่าน และกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาต่างๆ งานการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอเกาะลันตา จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง กลุ่มสนใจ หลักสูตรไก่ย่างสมุนไพร และหลักสูตรการทำขนมดอกจอก งานการศึกษาตามอัธยาศัย ห้องสมุดประชาชนอำเภอเกาะลันตา หมุนเวียนสื่อให้แก่ครูกศน.ตำบล เพื่อไปจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในพื้นที่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ โดยได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจ ห้องสมุดประชาชนอำเภอเกาะลันตา กิจกรรมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ศักยภาพเด็กปฐมวัย
จังหวัดปัตตานี สูงตรงนี้นะนะปากคำไม่ได้ใช้เลย
ห้องสมุดประชาชนอำเภอเกาะลันตา ร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและส่งเสริมการอ่านด้วยรถมินิโมบาย โดยร่วมกับกศน.ตำบลและเครือข่ายในพื้นที่อำเภอเกาะลันตา งานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ บุคลากรกศน.อำเภอเกาะลันตาเข้าร่วมโครงการอบรมป้องกันการแพร่ปัญหายาเสพติด ณ โรงเรียนอบจ.กระบี่ สมจิตรื่นเริงได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการกศน.อำเภอเกาะลันตาเข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการโดยนายอำเภอเกาะลันตาเป็นประธาน นายสมจิตรื่นเริงได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการกศน.อำเภอเกาะลันตาร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพังพุ่มและพิธีถวายพระพรชัยมงคล นายสมจิตรื่นเริงได้รับมอบหมายจากสภาการศึกษาจังหวัดกระบี่ดำเนินการวางแผนดำเนินรายการในกิจกรรม หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีกระบี่อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลโดยมีนายชวนภูก้าวล่าเป็นประธาน ประกอบไปด้วยกิจกรรมจิตอาสาเก็บขยะกิจกรรมปล่อยเต่า และกิจกรรมเสวนาอนาคตเกาะลันตากศน.ตำบลศาลาด่านร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้เนื่องในวันต้นไม้ของชาติณบริเวณหมู่บ้านทุ่งหยีเพ็งกศน.อำเภอเกาะลันตานำบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมคืนความรู้สู่ชุมชนแนะนำคู่มือและแบบเรียนการอ่านเขียนภาษาอุรักราโวย งานตามนโยบายและงานอื่นๆบุคลากรกศน.อำเภอเกาะลันตาเข้าร่วมอบรมหลักสูตรการพัฒนาบุคลากรครูด้านการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ นางสาวสุภัตตาละงูนักเทคโนโลยีสารสนเทศเข้าร่วมอบรมหลักสูตรการจัดทำเว็บไซต์หน่วยงานโดยใช้โปรแกรม WordPress ณ สถาบันกศน.ภาคใต้กศน.ตำบลเกาะลันตาน้อยรับการประเมินกศน.ตำบลต้นแบบ ห้าดี พรีเมียม ระดับจังหวัดและระดับกลุ่มจังหวัดกลุ่มอันดามัน